นี่คือคำว่าฮบปะฮบปะแปลว่ากระโดดหลายคนอาจจะเจอคำว่าฮบปะเออเวอซึ่งมันมีสองความหมายความหมายแรกก็คือเราเน้นที่คำว่าฮบปะฮบปะเออเวอร์บะเออเวอก็คือเน้นคำว่าฮบปะอันนี้จะแปลว่าการกระโดดข้ามเช่นสมมติว่ามีสิ่งกีดขวางอยู่ตรงนี้แล้วครูวิกระโดดข้ามอย่างเงี้ยเรียกว่าฮบปะเออเวอแต่ว่าเขาจะเน้นคำว่าฮบปะเป็นหลัก แต่ส่วนอีกคำหนึง่งไปเน้นคำว่าเออเวอร์ฮปะเออเวอร์ฮปะเออเวอร์อันนี้แปลว่าเวลาที่คุณทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่แล้วมันยังทำไม่เสร็จดีหรือมันเป็นการแก้ไขปัญหาหรือทำการบ้านอะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วมันยังทำไม่เสร็จดีแล้วก็คือการพูดกันก็อาจจะเป็นลักษณะของการว่าเฮ้ยหยุดทำตรงนี้ไปก่อนเราหยุดทำอันนี้ไปก่อน เราไปทำอย่างอื่นเถอะอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งดังนั้นคำว่าฮบปะที่แปลว่ากระโดดแต่คำศัพท์ที่ว่าฮบปะเออเวอเป็นการกระโดดข้ามฮบปะเออเวอแปลว่ากระโดดข้ามซึ่งเน้นคำว่าฮบปะเป็นหลักแต่ถ้าคำว่าฮบปะเออเวอเน้นคำว่าเออเวอเป็นฮบปะเออเวอเป็นฮบปะเออเวอฮบปะเออเวออย่างนี้ เน้นคำว่าเออ,อแปลว่าหยุดทาในสิ่งที่กำลังทำอยู่ตอนนี้หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะเพราะว่าภาษาสวีเดนคนสวีเดนโดยมากจะใช้คำอุทริกเยอะมากแล้วเราควรจะรู้ไว้แล้วก็หนึ่งในส่วนของพวกคำอุทริกต่างๆเนี่ยมันจะมีเรื่องของพวก Parti c l e Verb ที่ถ้าคุณฟังสองคำนี้แล้วคุณรู้สึกว่าคล้ายๆกันให้ดูสถานการณ์นั้นเป็นหลัก ให้ดูสถานการณ์นั้นเป็นหลักว่าคนที่เขาพูดเขาหมายถึงอะไรหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามเพจครูบิบบบิบบอินส e วิดนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ